ลิเวอร์พูลทั้งใจ เกียร์ทรุยด้าว่าที่แข้งใหม่ย้ายตามสล็อตมาหงส์เชียร์ลิเวอร์พูลแบบสดจัดจัดชัดทั้งใจ ที่ดูบอลดูหนัง at ไลน์ at ดี เอ็น ดี บี หลังจากที่สื่อทุกสำนักรายงานตรงกันว่าอาร์เนอร์สล็อตกำลังจะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่หลังจบฤดูกาลนี้ ก็มีการคาดการณ์กันต่อว่านักเตะของเฟเยนูร์ดร็อตเตอร์ดัมคนไหนบ้าง ที่จะย้ายตามกุนซือชาวดัตช์เข้ามาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ ซึ่งนักเตะที่เราขอแนะนำในคลิปนี้ ถือว่าในช่วงหลังตกเป็นข่าวลือกับหงส์แดงหนักขึ้นเรื่อยๆ และชื่อของเขาคือลุชเลลเกียร์ทรีดาลุชเลลเกียร์ทรีดาถือเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ เพราะสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งแบ็คขวา เซนเตอร์แบ็คและมิดฟิลด์ตัวรับ โดยปัจจุบันเขาอายุเพียง ยี่สิบสาม ปี ติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดใหญ่ไปแล้ว เจ็ด นัด และมีโอกาสสวมปลอกแขนกัปตันทีมให้เฟเยนูร์ดไปแล้วหลายนัดในซีซั่นนี้ เกียร์ทรีดาโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นไม่น้อยในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เมื่อยิงในศึกเอเรดิวิซีไปแล้วถึง หก ประตู ทั้งที่เล่นตำแหน่งกองหลัง แถมยังทำแอสซิสต์อีก สี่ ลูก ซึ่งความพิเศษของเขาก็คือการเป็นนักเตะที่อาร์เนอร์สล็อตส่งลงสนามตลอดอาชีพการคุมทีมมากที่สุด โดยได้ลงเล่นให้สล็อตรวมกันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก นัดรวมทุกรายการ แถมในซีซั่นนี้ก็ลงเป็นตัวจริงครบทุกนัดในเอเรดิวิซีอีกต่างหาก โดยทำผลงานได้ดีทั้งบทบาทหลักอย่างแบ็คขวา และบทบาทรองอย่างเซนเตอร์แบ็ค หลังจากที่สื่อทุกสำนักยืนยันว่าอาร์เนอร์สล็อตจะเข้ามาเป็นกุนซือใหม่ของลิเวอร์พูลแทนที่เจอร์เก้นคล็อปแล้ว ในช่วงต้นสัปดาห์นี้ สื่อของเนเธอร์แลนด์ก็รายงานว่าเทียทรีดาพร้อมย้ายตามเจ้านายไปเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ด้วยเช่นกัน ขณะที่เฟเยนูร์ดก็พร้อมจะขายออกไป เนื่องจากสัญญานักเตะกำลังจะหมดลงอยู่แล้วในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งคาดว่าค่าตัวก็ไม่น่าจะแพงมากด้วยอาร์เนอร์สล็อตรู้ดีว่ากองหลังที่อยู่กับเฟเยนูร์ดร็อตเตอร์ดัมเพียงสโมสรเดียวมาตั้งแต่เล่นระดับเยาวชนรายนี้ พร้อมแล้วที่จะหาความท้าทายใหม่ในต่างประเทศ ซึ่งการย้ายทีมที่อุ่นใจที่สุดก็คงหนีไม่พ้นการติดตามเจ้านายไปที่ลิเวอร์พูลเพราะได้เล่นให้โค้ชที่รู้จักความสามารถของเขาอย่างดีนั่นเอง แล้วกระแสข่าวก็ยิ่งมีความเป็นไปได้มากขึ้นไปอีก เพราะวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา เจ้าตัวเดินทางมาชมเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ลิเวอร์พูลบุกไปเสมอเวสต์แฮม สองประตูต่อสอง ที่ลอนดอนสเตเดียมด้วย โดยนอกจากเขาแล้วซานติอาโก คิเมเนส กองหน้าตัวเก่งทีมชาติเม็กซิโก ก็เป็นนักเตะของเฟเยนูร์ดอีกคนที่ได้เดินทางไปชมเกมนั้นแบบติดขอบสนามด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามการตัดสินใจซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ คนที่มีหน้าที่ตัดสินใจเป็นหลักจะไม่ใช่อาร์เนอร์สล็อตเพราะเขาจะเข้ามารับบทบาทเฮดโค้ชเท่านั้น โดยเน้นที่หน้าที่การคุมทีมลงซ้อม จัดวางเทคนิคเพื่อเกมการแข่งขัน ส่วนหน้าที่พิจารณาซื้อขายผู้เล่นหลักๆ จะทำโดยผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่อย่างริชาร์ดฮิลส์แต่ถึงแม้อาร์เนอร์สล็อตจะไม่ใช่คนมีอำนาจตัดสินใจเอง ก็ต้องบอกเลยว่าลุคชาเลลเกทริดาคือกองหลังที่เหมาะกับการสร้างทีมหงส์แดงยุคใหม่ในระยะยาว เพราะด้วยวัยแค่ ยี่สิบสาม ปี ถือว่ามีอายุการใช้งานอีกยาวมาก สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง เคยรับบทกัปตันทีมมาแล้วหลายครั้ง และที่สำคัญที่สุด เขาคือคนที่อาร์เนอร์สล็อตใช้งานบ่อยกว่านักเตะทุกคนในอาชีพโค้ชของเขา ซึ่งมันคงไม่ใช่เรื่องแปลก ถ้านักเตะใหม่คนแรกที่สล็อตอยากได้จะเป็นคนนี้ เชียร์ลิเวอร์พูลแบบสดจัดจัดชัดทั้งใจ ที่ดูบอลดูหนัง at ไลน์ at ดี เอ็น ดี บี.